รู้จักกันมาไม่กี่ปีกันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ ขอบคุณนะครับแก้มพี่มันมากฮะ
มันนี่คือเอาอีกใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้ยตื่นเต้น คือวันนี้นะฮะก็เป็นการเตรียมฉุกเฉินนะครับเพราะไหนๆวันนี้ผมกลับมาบ้านทั้งทีนะครับจะเหมือนเดิมไม่ได้นะฮะ เพราะเพราะฉะนั้นนะครับก็เลย วันนี้นะครับเนื่องจากที่ผมมาภูเก็ตนะครับผมเป็นภูเก็ตนะครับเพราะฉะนั้นในการกลับมาภูเก็ตครั้งนี้ผมกว้างขวาง กว้าง ก็เลยพาพี่ๆสองคนนี้มานะฮะ ขอแนะนำนะครับ นักดนตรีกิตติมศักดิ์นะครับเป็นรุ่นพี่และอาจารย์ของผมนะครับพี่แบงค์และพี่ซอนครับ
สวัสดีครับ
นี่คือหนึ่งในก้าวเล็กๆหนึ่งในบันไดขั้นเล็กๆที่ให้ผมได้ขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับก็ วันนี้นะครับเตรียมเพลงมาหนึ่งเพลงนะฮะ เอ้ยสองเพลงเอ้ยสามเพลงแต่เหลือสองเพลงแหมโอ้ตื่นเต้นเมาแก้มไม่หายเลย เพลงต่อไปนะครับ ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ คิดว่าหลายๆคนคงรู้จักนะครับ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆ ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆสองท่านด้วยฮะ Yeah ร้องไปด้วยกันฮะ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือแนวหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากที่อยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อ แต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาสวนหลวงช่วยร้องหน่อย ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ขอบคุณครับ Yeah เรามีการเปลี่ยนเวอร์ชันเล็กน้อยนะฮะ ยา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  ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน Yeah นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากจะอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอโซโล่ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ Yeah อยู่ต่อร้องไปด้วยกันครับไหม มาตรงนี้บ้างก็รู้ทั้งหัวใจ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ Yeah คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับเธอ คืนนี้ให้ฉัน อยู่ กับ เธอ ขอบคุณครับ
จัดไปขอบคุณครับ